สวัสดีครับครูสุเองนะครับผมโอ้ยนี่วิ่งเสร็จเหนื่อยมากเลยครับเช้านี้อากาศดีมากเลยครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการคลายนะครับว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับหลังวิ่งเสร็จ มาดูกันนะครับโอ้โหวิ่งเหนื่อยสุดๆเลยครับแล้วเราจะวอร์มกันยังไงคลายกันยังไงนะครับมาดูกันนะครับผมข้อเท้าก่อนเลยครับคุณจะวอร์มข้อเท้ายังไงครับวิธีคือเขย่งนะครับยกปลายเท้าเขย่งยกปลายเท้านะครับเขย่งยกปลายเท้าเราจะทำอย่างนี้นะครับประมาณ30ครั้งสิ่งต่อมาที่ต้องขยับคือสะโพกนะครับวิธีการขยับสะโพกง่ายที่สุดคือให้เราม้วนก้นกบมาด้านหน้าก่อนนะครับสังเกตนะม้วน แล้วก็ไปข้างหลังนะครับลองงอเข่าเพิ่มก่อนนะครับม้วน ก้นไปข้างหลังครับถ้าใครเริ่มรู้สึกว่าเริ่มคลายแล้วนะครับคราวนี้พยายามนะครับให้ขาตึงที่สุดยืดเราจะลงไปจนกระทั่งตำแหน่งหลังเรายังตรงอยู่ถ้าเราเริ่มลงแล้วค่อมอันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับให้เราใช้วิธีงอเข่าช่วยก้นไปข้างหลังและเหยียดนะครับเราจะขยับอย่างนี้ก่อนเป็นลอมนะครับ30 ครั้งเหมือนเดิม วิธีนี้นอกจากคุณจะขยับตำแหน่งสะโพกแล้วเนี่ยคุณยังยืดก้นและยืดแฮมสตริงและน่องได้สบายๆเลยครับคราวนี้เรามาดูวิธียืดหลังจากตำแหน่งข้อเท้าตำแหน่งสะโพกกลับเข้าที่แล้วเริ่มทีละจุดนะครับเริ่มจาก hip flexor ก่อนเพราะ hip flexor หลังจากที่เราวิ่งมานานตึงมากนะครับวิธีแรกเนี่ยนะครับให้เรา งอเข่านะครับขาตั้งฉากนะครับตำแหน่งเท้าชี้ตรงนะครับหลายๆคนถ้าไม่ได้จริงๆแบะขาได้นิดนึงนะครับขอให้ตำแหน่งเข่าและตำแหน่งปลายเท้าตรงกันนะครับสองคือตำแหน่งเท้าด้านหลังเนี่ยให้ตั้งฉากไว้คุณจะปล่อยก็ได้หรือตั้งปลายเท้าก็ได้แต่วิธีการคือให้เราม้วนก้นกบก่อนเลยครับม้วน และย่อเข่าเนี่ยเข่าซ้ายนะครับ ตรงไปข้างหน้าอย่าให้เข่ากดไปทางพื้นแต่ให้ งอและเหยียดขาเหยียดเข่าไปด้านหน้านะครับให้เราม้วนก้นกบเก็บไว้นะครับเราจะขยับมันก่อนสัก5ที นะครับพอเราขยับได้แล้วลึกสุดปุ๊บคราวนี้เราจะเริ่มแช่ท่าไว้อย่างนี้ครับลักษณะประมาณเนี้ย30 วินาทีนะครับ พอเราครบปุ๊บเหมือนเดิมครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เราม้วนก้นกบ และย่อ เหมือนเดิมนะครับม้วนก้นกบย่อสัก5ครั้งก่อนเนาะ5ครั้งก่อนหลังจากนั้น แช่ครับผม30 วินาที โอเคต่อมาเมื่อเรายืดที่ flexor แล้วคราวนี้เราจะยืดด้านหลังนะครับวิธีการยืดท่าง่ายที่สุดท่าหนึ่งคือให้เรานะครับยืนห่างประมาณนะครับไม่เยอะมากประมาณ3ฟุตให้งอขาหลังให้ดันสะโพกไปข้างหลังครับ นะครับให้เรายันสะโพกเนี้ยไปข้างหลังงอขาหลังมากสุดเท่าที่งอได้นะครับสังเกตผมไม่ได้ยกปลายเท้าเลยเพราะเราจะยืดต้องการยืดมัดนี้อยู่นะครับ พอเราทำได้ครบ30วินาทีเราแช่ท่านี้ต่อครับ30วินาทีใครที่ลงมาได้ลึกให้จับปลายเท้าจับพื้นหรือถ้าไม่ได้จริงให้เรามือเราไปอยู่ที่ตำแหน่งสะโพก นะครับสลับข้างกัน ท่าที่3ที่ผมอยากให้ยืดมากๆคือตำแหน่งของแฮมสตริงนะครับแต่วิธีการหลายๆคนผมเห็น ยืดในลักษณะนี้เห็นไหมนะครับถ้ายืดในลักษณะนี้หลังจะค่อมเราจะยิ่งปวดหลังฉะนั้นวิธีแก้นะครับให้เรา ลำตัวแนบก่อน นะครับให้ลำตัวแนบครับมืออยู่ที่หน้าแข้งและค่อยๆมือแตะพื้นเท่าที่ได้ จากนั้นนะครับให้งอเข่านิดนึง และพยายามเหยียดก้นขึ้นโดยที่ลำตัวและหน้าขา ชิดกันครับดูอีกทีนะ ลำตัวและหน้าขาชิดกันตามองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าเราต้องการยืดหน้าอก แช่ไปเลยครับ30วินาทีเหมือนเดิม โอเค ต่อมาวิ่งวิ่งไปเริ่มปวดหลังปวดบ่านะครับวิธีแก้ง่ายๆท่าหนึ่งนะครับง่ายสุดคือให้เรา นะครับเหยียดแขนไปด้านหน้านะครับ หลังโก่งเห็นไหมฮะผมเหยียดจนหลังโก่ง แล้วค่อยๆยกครับ ดูอีกทีนะ โก่งแขนเหยียดแขนไปหน้าให้หลังค่อมนิดนึงม้วนก้นกบเก็บไว้และค่อยๆเหยียด ค้างอย่างนี้ไว้ครับประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะครับ ค่อยๆลงนะครับจากนั้น IT band กูดมีเตียสด้านข้างนะครับวิธีการจำท่าแรกของเราได้ไหมนะครับลักษณะ ที่เรายืดที่ flexor คราวนี้เราจะยืด hamstring ครับ ลำตัวแนบ มือแตะพื้น ค่อยๆยืดหน้าอกเหยียดก้นไปข้างหลังครับเท่าที่เหยียดได้ครับ หลายๆคนถามสรุปครูจะยกปลายเท้าหรือไม่ยกในกรณีถ้าเราไม่ยกรู้อยู่แล้วเราต้องการยืดหน้าขาหรือหน้าข้อเท้าถ้าเรายกปลายเท้าปุ๊บเราจะยืดน่องนะครับครูแนะนำให้ทำทั้งสองอย่างเนี่ยแหละครับ อย่างละ30วินาที นะครับอันนี้จะมาเป็นชุดเลยนะ เมื่อเรายืดน่องแล้วยืดแฮมสตริงแล้วคราวนี้เราจะต้องการยืดขาหนีบด้านในนะครับวิธีการคราวนี้เอามือทะแยงมุมครับ ทะแยงมุมกับขานะครับให้เราเหยียดก้นไปด้านหลังเท่าที่เหยียดได้ คราวนี้เราจะรู้สึกบริเวณมัดนี้ นะครับ แช่ไว้เหมือนเดิมข้อแม้คือให้ยืดหน้าอก เหยียดก้นไปข้างหลังเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับท่านี้ก็30วินาทีต่อมาย่อทิศเลย IT band ง่ายนิดเดียวครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดให้เราขยับปลายเท้านะครับแบะขาออกลักษณะนี้ นะครับแบะขาออก เหมือนเดิมครับมือแตะพื้นยืดหน้าอกแล้วค่อยๆกดก้นไปข้างหลังคราวนี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณด้านข้างของขานะครับของขาซ้ายนะครับแม้กระทั่งตะตุ่มบางคนเราจะรู้สึกที่บริเวณตะตุ่มด้วยตะตุ่มด้านซ้ายนะครับด้านที่อยู่ที่พื้นยืดหน้าอก จากนั้นนะครับเราก็จะสลับข้างเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ชุดนี้นะครับเริ่มจากม้วนก้นกบ ลำตัวแนบเหยียดก้น ยกปลายเท้าก่อน30วินาที จากนั้น กดฝ่าเท้าเพื่อยืดหน้าขา 30 วินาที จากนั้นค่อยๆขึ้นมาให้เอามือทะแยงมุมคราวนี้ยืดขาหนีบ เหมือนเดิมเลยครับแต่ลำตัวนะครับ ทะแยงไปด้านหลังเหยียดก้น สังเกตนะมันจะตึงบริเวณนี้ แล้วก็ IT band ครับผม เห็นไหมฝ่าเท้าคว่ำ มืออยู่ที่พื้นยืดหน้าอกแล้วก้นไปข้างหลังครับ นะครับ30 วินาทีนะครับพอเรายืดเสร็จแล้วอย่าลืม จบด้วยอะไรครับ จบด้วยขยับข้อเท้ากลับมาเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้เน้นสะโพกนะครับ เขย่งเท้าแล้วม้วนก้นกบไปข้างหน้า เขย่งเท้าแล้วม้วนก้นกบไปข้างหน้า นะครับถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับถ้าเป็นท่าที่ง่ายๆเพียงแต่เรียบเรียงให้ดีนะครับวิธีการเรียบเรียงนะครับฟังให้ดีนะก่อนสิ่งแรกเลยเวลาเราจะยืดหลังขาให้ขยับข้อเท้าไว้ก่อนนะครับ ท่าแรกเลยที่เราทำต่อมาให้ขยับสะโพกเมื่อข้อต่อสะโพกจุดเกาะต้นและข้อเท้าจุดเกาะปลายเริ่มยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้จะยืดได้ง่ายขึ้น นะครับเหมือนกันเวลาเราจะยืดที่ flexor หรือยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าให้เราม้วนก้นกบก่อนและถึงจะยืดมันเพราะถ้าเราแอนหลังแล้วเราพยายามยืดลักษณะนี้หลังจะแอนเราจะปวดหลังนะครับและอย่าลืมวิธีการยืดหลังกลางหรือบริเวณบ่าเนี่ยสิ่งที่คนมักจะพลาดที่สุดคือ เหยียดแขนขึ้นแล้วหลังจะแอนอย่างนี้นะครับฉะนั้นวิธีแก้คือให้เราเหยียดแขนหลังโก่ง และยก นะครับแล้วมาดูกันนะครับที่ต่อไปว่ามีอะไรอีกบ้างวันนี้เดี๋ยวครูสุไปก่อนเดี๋ยวจะไปวิ่งต่ออีกนิดนึงนะครับผมแล้วเจอกันผมสวัสดีครับ